สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม วันนี้ Honda ADV หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เข้ามาติดตั้งในชุดกล่องท้าย SHAD เอส เอช สี่สิบแปด นะครับ ติดตั้งกับ rack ศูนย์ เอช ทู ซี นะตัวนี้ สี่สิบแปด ตัวนี้จะใส่หมวกได้ถึงสองใบเต็มๆเลยนะ วิธีเปิดก็เสียบกุญแจดันเข้าไปทีหนึ่งนะครับ ให้มือจับมันเด้งขึ้นมาแล้วก็บีบเปิดจากด้านใน ด้านในก็ใส่หมวกได้ถึงสองใบเต็มๆ ตัวนี้จะเป็นสายเผื่อมีกระเป๋ามีอะไรเงี้ยแล้วก็ติดไว้กันมันกระเด้งนะ ขอบกล่องด้านบนจะเป็นขอบยางกันน้ำรอบใบ ครอบทับด้านล่างลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ พวกนี้กันน้ำแน่นอน ใส่หมวกสองใบเต็มๆได้สบายเลย ปิดปุ๊บ ตัวนี้จะเป็น สี่สิบแปด ขอบเทาเข้ม ฝาคาร์บอนนะ ฝาข้างบนนี่จะเป็นลายคาร์บอน แล้วก็ขอบกล่องจะเป็นสีเทาเข้ม มันจะมีเทาเข้มกับเทาอ่อนนะครับ ติดตั้งแล้วก็ไม่เกินช่วงแฮนด์แน่นอน แล้วก็เรามาดูข้อดีของ สี่สิบแปด คือมันสามารถติดตั้งเบาะพิงสองชิ้นบนล่างได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะพิงสองชิ้นก็คือรับช่วงนี้จะเป็นช่วงเอว ตัวนี้ก็ด้านบน นั่งพิงสบายมากนิ่มหลังเลย ดูจากด้านหน้าก็จะไม่เกินช่วงแฮนด์รถนะ นี่สำหรับ Honda ADV ทางร้านก็มีกล่องให้เลือกอีกหลายตัวเลยนะครับ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยนะ กับตัวนี้ SHAD เอส เอช สี่สิบแปด เบาะพิงสองชิ้นบนล่าง ใส่หมวกได้สองใบเต็มๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ